สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปั๊มผู้ติดตามและถูกใจ เพจ Facebook นะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ขีด ที เอช นะครับ อ่าก็จะเจอเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้โดยตรงเลยนะครับ ให้เพื่อนๆทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ จากนั้นก็อ่าสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หรือใครนะครับที่ต้องการสมัครผ่านทางอีเมลก็สามารถสมัครผ่านได้จากด้านล่างนี้เลยนะครับ เมื่อทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ หากสมัครเป็น Gmail ก็ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านทางด้านล่างนี้นะครับ เมื่อทำการลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะครับ ก็จะเจออ่าหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการมากมายเลยนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ บางบริการด้วยนะครับที่สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินนะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์มีช่องทางการเติมเงิน ให้เราเลือกถึง สี่ ช่องทางด้วยกันนะครับ ส่วนด้านบนนี้จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการปั๊มผู้ติดตามกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้น ในส่วนของหมวดหมู่นะครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอนะครับ เพิ่มถูกใจผมติดตามแฟนเพจนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนบริการนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการที่สองแล้วกันนะครับ สองห้าสองห้าหนึ่งนะครับ จากนั้นในส่วน อันนี้ก็ให้เพื่อนทำการอ่านให้เรียบร้อย แล้วก็นำลิงก์มาใส่ได้เลยนะครับ ที่การนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เราไปที่ Facebook ตรงเพจเรานะครับ หน้าแรกโปรไฟล์นี้เลยนะครับ ทำการคัดลอกลิงก์นะครับ ให้เพื่อนเปิดติดตามด้วยนะครับ ทำการคัดลอกลิงก์มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ จากนั้นพิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำจะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ ที่ผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ หนึ่งร้อยผู้ติดตามและถูกใจนะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วจะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ และทางเว็บไซต์ก็จะมีข้ออ่า อ่ารหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ แอดมินก็จะทำการตรวจสอบและแก้ไขให้เรานะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เราจะมีบริการที่เราได้ซื้อไปนะครับ ลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ โดยข้อมูลพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ สามารถมาย้อนดูกันได้นะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นประวัติการสั่งซื้อที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ทั้งหมดก็จะรวมอยู่ในนี้นะครับก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อนะครับ ปริมาณค่าบริการราคานะครับ บริการที่เราได้ใช้ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังด้านหลังนี้นะครับ อ่าตอนนี้รอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ True Money Wallet อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ จะมีให้เราเลือกถึง สี่ สกุลเงินด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น บี ที ซี อี ที เอช บี ซี เอช แล้วก็ ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money โดยใช้เหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ แอปพลิเคชัน ทางโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นของ Android นะครับ ตอนนี้ส่วน Apple จะอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ครับ สามารถมาคลิกดาวน์โหลดได้จากหน้านี้เลยนะครับ บริการนะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถ search หาค้นหาได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะปั๊มอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้จากด้านหลังนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ มีคำอธิบายบอกนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ก็สามารถ คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้นะครับ มีรายได้รวมนะครับ แล้วก็ได้รายได้ ยอดที่รอจ่ายนะครับ สามารถ กดส่ง ส่งเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นวิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อสามารถติดต่อแอดมินได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีการ ติดต่อแอดมิน สองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สามารถแอดไลน์ไปคุยกับแอดมินได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นการ เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวเรื่องนะครับ เลือกหัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็หัวข้อเรื่องที่เราเลือกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือแนบรูปให้แอดมินได้นะครับ แล้วกดส่งตัวนะครับ แอดมินก็จะมาตอบข้อความจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปไม่นานเองนะครับ ก็มี ผู้ติดใจเอ่อผู้ติดตามแล้วก็ถูกใจนะครับ ขึ้นมาอย่างละร้อยแล้วนะครับ ก็สะดวกมากๆนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการจะเพิ่มความน่าเชื่อถือ แล้วก็ เพิ่มความน่าสนใจของเพจนะครับ เปิดการมองเห็นนะครับ ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ